ไอ้ตอบกูได้ทีละมึง อย่าหาย ระหว่างรอเพื่อนรถเสียครับ นี่ครับ รถเสีย ก่อนออกครับลุยปะล่ะ <laughs> เก็บมะยมก่อน ตอนผมออกมานี่ก็น้ำท่วมนะครับเนี่ยระยอง สองฝั่งเลยครับ โอ้น้ำท่วมครับอำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนี่เรากำลังจะไปน่านครับดูฝั่งโน้นนะ เพิ่งออกมาจากจันทบุรีได้ไม่นานนี่ก็เจอน้ำท่วมแล้วนะเมื่อวานหนักกว่านี้นะเขาบอกเมื่อวานปิดทางเลยนะครับ เอาครับมอเตอร์ไซค์เริ่มเข็นแล้ว ประตูสู่ล้านนา
เบียร์ยื่นของให้เขาดิ
เดี๋ยวเขาหาผมเที่ยวอีกเนี่ยเดี๋ยว ลูกป่วยมีเที่ยวอีก
อ้าวขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ <laughs> ครับพระธาตุช่อแฮครับวันนี้มาถึงแล้วยังไม่ถึงน่านเลยครับพวกเราแวะไปเรื่อย ระหว่างทางเราก็มาแวะที่จังหวัดแพร่นะครับ เราขึ้นมาจาก พระธาตุช่อแฮ อันนี้เป็นอยู่สูงกว่านะครับเป็นพระธาตุดอยเล็ง
คนขับรถ คนขับรถไปรับวัตถุมงคล
จากทางวัดนะสมเด็จดอยเล็งรุ่นเก้าชั้นเอาไว้เดินทาง
ฮะ โอ้อันนี้เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งครับสำหรับ
อันนี้สุดยอดเลย
ลุยพระล่านะครับท่าน
อันนี้พระอาจารย์เป็นคนบูรณะที่นี่
ครับ
มอบให้กับคนขับรถนะครับ
จนได้เป็นเจ้าคุณเมื่อเดือนที่แล้วนี้
อ๋อครับ
เห็นไหมฮะ
โอ้
ตกตกลงกี่คันอ่ะ
ทั้งหมดเลย
นี่ก็ไปช่วยบ้านยากจน
ที่แรกฝนตกเกือบจะไม่ได้ขึ้นมาแล้วครับนี่ทุกคนโอ้โหได้
อ๋อครับ
ให้แต่เพื่อนนี่เนาะ
ของดีจากพระอาจารย์นี่ได้
ดีนะ
กลับก่อน ดูวิวครับ
โอเคได้ครับผม
นั่นตัวเมืองแพร่ใช่ไหม
ผมเคยโทรหาเขา
จังหวัดแพร่นะครับที่นี่
เขาเขาบอกเขามา
โอ้โห มีโอกาสได้แวะแล้วก็ได้
นั่นโรงงานของที่บ้านผมอะ
เป็น บุญ
งานดีป่ะใช้ได้ป่ะ
เห็นโรงงานใหญ่ๆ
งานดี
อะไรอีกกะ
พื้นที่ประมาณสี่พันกว่าไร่อะของทางบ้านผม
อะไรอีกอะ
เหรอ
ทำอะไร
โอเค
ผลิตปลากระป๋อง
โอเค
ว่าป๋องจากอันดามันอะมาผลิตที่นี่
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
แล้วได้ปีหกร้อยกว่าบาท
ลง เอ่อถ่ายรูปแต่ละผมดูที
ตอนเนี้ย ยอดโตขึ้นทุกวันแหละ
แล้วก็แล้ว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 ถ่ายโดยรวมหน้าบ้านไหมผม
นี่ครับ วัดพระธาตุดอยเล็ง แห่งนี้นะครับ จังหวัดแพร่ก็ ขึ้นมาก็จะ มีถวายกระเบื้องนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆวัดพระธาตุช่อแฮเองนะครับ ถามคนพื้นที่ก็ได้ว่าเข้าช่องไหนนะครับ ผมว่าคุ้มมากเลยที่ขึ้นมาที่เนี่ยวิวสวยด้วยครับ ชันมากนะครับ อืม
สาแก่ใจมึงหรือยังจะบิน
เส้นทางไปไหนนะปอน นี่ตอนนี้ เส้นทาง มา
จำไม่ได้
แคบจัดครับ
ไปไหนก็ไปเถอะ
มาตามนะคำแนะนำของพระครับออกมาจากวัดพระธาตุดอยเล็ง โอ้โตของมัน ทางทั้งชันทั้งแคบครับ ใส่สโลว์ไปแล้วครับเนี่ยตอนนี้ เกียร์เป็ดน้อยผมทำงานแล้ว พวกเราเข้ามาลึกแล้วครับเนี่ยตอนนี้ยังไม่ถึงปลายทางสักทีครับ ลุยปะละครับลุยปะละ <laughs> โอ้รถตู้คงไม่เคยมีใครเข้ามาถึงนี่ครับเดี๋ยวดูว่าปลายทางว่ามันเป็นยังไงครับ <laughs> คดเขียวมาก
นี่อารมณ์เหมือนพระโดเลยเนี่ย
ผมนี่ต้องใส่เกียร์สโลว์ขึ้นมาตลอดเลย
ร้านค้าด้วย
บ้านนาตอง
ไอ้พวกนี้โดนพระล่าตองตากัน
หมู่บ้านอะไรท่องเที่ยวล่ะ
น้าตองใช่ไหม
ผมว่าที่นี่มันลึกมากเลยนะครับ
โอ้ลำบากเมียเกินเนี่ย
คงไม่ค่อยจะมีใครเข้ามาในเที่ยวในนี้หรอกครับ จังหวัดแพร่นี่นะฮะ ผมออกจากวัดพระธาตุจอแฮไปพระธาตุดอยเล็ง แล้วก็มาตามคำที่พระบอกนะครับว่าช่องนี้ที่นี่ จะมีอะไรเด็ดๆให้เราดูหรือเปล่า ก็ลองไปดูเองครับ เข้ามาสักประมาณเกินครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ถึง
จะร้อยกิโลแล้ว
ถามเจ้าบ้านก็เขาก็หลอกมาเรื่อยครับว่าอีกจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เออแก้วมีดอกลำโพงด้วย
มาก็ทำงานกัน
คือตอนนี้ผมก็ต้องเอารถมาจอดไว้ตรงนี้นะครับ เนื่องจากทางเนินน่ะมันชันนะไอ้ชันอย่างเดียวมันไม่เป็นไรครับรถผมแต่ว่าทีนี้มันลื่นนะครับนั่นนั่นเห็นไหมมีตะไคร่ด้วย ก็เลยจะไปแต่รถเพื่อนนะครับ เพราะว่าในรถมันมีเด็กเล็กด้วยก็ safety กันน้อยก่อนครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูเพราะว่ามีพระธาตุอยู่ข้างบน <laughs> ปิดไปปิดไปดู
เหมือนในหนังอ่ะ
ไม่รู้อะไรเข้าไปดูส่งเพื่อนเข้าไปดูคนหนึ่ง
กลัวเรือ
ไอ้นี่ว่าปิดอยู่ข้างนอก
เขามันเขาบอกว่ามีไอ้นี่กระดูกคนโบราณ
เฮ้ย
ไง ลุกแกเจออะไรมา ฮะ มาดิ เอา
พิพิธภัณฑ์นาตองนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าข้างในมีอะไรกัน
อย่าเรียกว่าดูเลยกว่าเรียกว่าไปบุกรุกดีกว่า
กันแน่ อุ้ย นี่นี่นี่ครับ นี่อะไรมึงเนี่ย นี่ครับโครงการโบราณคดีชุมชนบ้านนาตองเป็นการขุดค้นโบราณครั้งแรก ชุมชนจังหวัดแพร่นะครับหมายถึงการศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นนะครับ
พี่บอกมีสองคนไม่ใช่พี่บิน
นี่
ผู้ชายผู้หญิงไงพี่ ขอโทษผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับ เพื่อนพามา
นี่คือกระดูกคนโบราณนะครับขอ อนุญาตถ่ายนะครับ
ปองลองดูเลขเปล่า
โครงกระดูกมนุษย์อายุ สี่พันห้าร้อย ปีนะครับ อือหือ แสดงว่าชุมชนที่นี่ต้องเป็นชุมชนโบราณมาก เข้ามาลึกมากเลยนะครับในที่นี่
พ่วงกันมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย มาสร้างเลยเหรอ
ถึงแล้วฮะ
พระมงพระมงคลเทพมุนี ศพ
ตอนนี้ก็กลับออกมาครับเดี๋ยวกลับไปที่รถเพื่อนที่อยู่จอดอยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮครับเดี๋ยวเราจะไปน่านกันต่อครับรอดูครับ <laughs> ฝนตกหนักแล้วครับที่น่าน ตอนนี้ โอ้ ชุ่มฉ่ำ แถมทะเลหมอก อ๋อหลายรถแข่งกันครับตัวนี้ ไหลลงเนิน เข้าจะเข้าเมืองน่านแล้วแดดออกนะครับตามพยากรณ์บอกไว้เลย จอดครับ จากแพร่มาน่าน น่านไม่มีฝนเลย เป็นนิมิตหมายที่ดีที่พวกผมจะขึ้นห้วยหมีในวันพรุ่งนี้นะฮะ <laughs> แต่ต้น ว้าวจังหวัดน่าน
ว้า
ถึงแล้วครับที่พักของเราวันนี้ครับวันแรกขอนอนดีๆหน่อยครับ จะไปชมเมืองน่านกัน อ๋อเพื่อนมาถึงกันแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปลุยของจริงนะครับโห แวะกันไปเรื่อยจนกว่าจะมาถึงนี่ก็พาไปสามโมงครึ่ง พาไปสามโมงครึ่งกว่าจะถึงนี่ครับ โรงแรม น้ำทอง นี่ครับ มีพูลวิลล่าด้วยครับ swimming pool <laughs> ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้นะครับ อยู่ที่เมืองน่านเลยนะครับ มาแล้วครับโอ้โหสมอสมาชิก มาแล้ว เอาเสร็จแล้วก็ไป ไป ไปครับ ออกจากโรงแรมไปวัดภูมินทร์ครับ
โยมรถมา รถกระบะมา ขับรถมาแป๊บเดียวพาขี่จักรยานซะแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็ เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับกำลังจะไปเที่ยว ถนนคนเมืองวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เราก็เปิด จี พี เอส ไปครับ ออกจากโรงแรมไปวัดภูมินทร์กัน <laughs> ลุยพลัง
นี่เรามานี่ครับปั่นตีคู่กับเหียแกบของเรานะครับ
ถึงแล้วครับ
สิบห้าใบ ก็คือสิบสี่ใช่ไหมคิดสิบสี่ใช่ไหม
พวกเราเดินไปเดินมาก็มาเจอร้านนี้ครับจากคำแนะนำของ พี่ที่อยู่ตรงตลาดนัดนะครับว่าที่นี่ เป็นร้านอาหารพื้นเมือง เพื่อนฮอม ออเดิร์ฟของที่นี่นะครับเพื่อนฮอมจังหวัดน่านนี่ เนี่ย
นี่นี่นี่
เข้าซอย
ข้าวหรือข้าว
เข้าซอย เอาไว้ทำอะไรเนี่ยพี่
เฮ้ยมะนาวหรือส้มเช้ง
อุ้ยบ้าส้มส้มโอป่ะเนี่ย
ส้มเช้ง
กินกับข้าวซอยอะ
เข้าซอย
แต่เจมตอนที่แกซ้อมเต้นสมัยก่อนนะ
นะครับ
โอ้โหแกนี่ทุ่มทุนโอ้โหดูเลยไม่ถ่ายด้วย
โอ้โห เอาเบเอาเบ
เอา น่าให้อยู่นะ
โอ้ยเฮีย
ลงทุนจัด
โอ้ยมึงอย่าผมอีก โอ้โหตายแล้ว
บีบใส่แผลมาหน่อยบีบใส่แผล คือนี่ต้มยำปลาคังนะครับ ที่นี่ครับเมื่อกี้ชิมแล้วครับเด็ดมากครับ ครับไข่ตุ๋นเครื่อง จุกๆครับ นี่
หลายๆคนจะงงนะว่าพวกเรามารวมตัวกันได้ไงเนาะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าพวกเรามารวมตัวได้ไง ตั้งแต่สมัยที่ผมกับพี่โยอยู่ด้วยกันตอนเด็กที่ผมเล่นเปียโนอะไรตอนนั้นที่พี่โยตีฉาบจำได้ไหม แล้วจะมาสอนผมให้ผมจะไปตีฉาบห้ามให้ผมไปเล่นเปียโน
ก่อนที่เราจะตั้งคณะลิเกใช่ไหม
ใช่ ตอนนั้นจะหนักมากเลยเรื่องดีดเปียโนอะไรเงี้ย
นี่ตอนนี้ไอ้คนนี้มันเป็นพระเอกครับเป็นพระเอกลิเก
ใช่นี่เป็นพระเอกลิเก
ใช่
เนี่ยดูท่ากระดกก็ยังติดลิเกลิเกเลยดูหน้าก็ลิเกแล้ว
อืม วัดภูมินทร์ครับวันนี้ผมมาเขากำลังบูรณะอยู่แต่ก็ยังเปิดให้เข้านะครับในกลางคืนนะครับไปเข้าไปดูกันครับ นี่ครับของแท้ครับ ผม ผมก็เคยมาสักเอ่อครั้งที่แล้วหนึ่งรอบนะครับ
เดี๋ยวพี่โยถ่ายให้ของเรา
นี่
ไหนอะไรทำท่าไหนอยดิ เฮ้ยไม่เหมือนเขาใช้มืออะไร เขาใช้มือซ้าย
ซ้อมซ้อมครับ <laughs>
ไปเลย
นี่โอ้โห
โคตรโบราณ
สถาปัตยกรรมนะครับ เป็นเอ่อ
คนไทยน่าจะเป็น
เป็นสีสมัยก่อนนะแหละ
ศิลปะยุคโบราณ ดีมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจีบเลยวิวสวยไปตามมา
สวัสดีก่อนเลยนี่มาจากล้อรถอ่ะ ล้อรถ
จริงจริงจริง